เครื่องแตกเลยนะป๋าเนาะ
แตกแค่พังหมดละ เครื่องพังหมดแล้วตอนนี้ <coughs> มันกำลังดีดเลยมันกำลังดีดเลยตอนนี้ นั่งไม่เป็นสุขเลย หลายตังล่อซื้ออยู่ตอนนี้ล่อซื้อ ถนนเลี่ยงหนองมนนะครับ ร้านใบบุญสังฆภัณฑ์ ดึงขึ้นแล้วไอ้ดึงขึ้น ดึงขึ้นไปรถแล้วไอ้รถไอ้ผู้ต้องหานี่รถผู้ต้องหา ขึ้นรถยก ทั้งหมดสามคันนะยกสามคันอันนี้ก็ขึ้นมาเสร็จไปคันนึงนะ เดี๋ยวนี้ทันสมัย เดินขึ้นง่ายๆ สามคัน โหหม้อน้ำแตกเลยมา เฮ้ย ปลาด้วยนี่วะ
บ่อปลาเนี่ยเขา มันหักหรือมันยังไง
หักก็ได้โดนเนี่ยโดนหมดอ่ะเนี่ย ปลาด้วย
คนร้ายจะยูเทิร์นนี่ไง
ถ้ามันจะยูเทิร์นรถกลับไง
ตำรวจเลยชนเลย
ตำรวจชนเลยชนเข้านี่วิ่งเข้าปุ๊บ วิ่งเข้าไปรถรถจอดอยู่ตรงเนี้ยรถจอดอยู่หมดอ่ะสองคันตรงเนี้ย แล้วรถคนร้ายเขาวิ่งเข้าไปชนนี่
ส่วนนี้แหละนี่สี่เศษนะ
อ่าเศษมันยังอยู่นี่เศษมันยังอยู่นี่ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกน้ำเสียหายเลย
ถ้าไปติดรถคันนี้นะสองคันจอดอยู่เงี้ยจอดเขาจอดคู่กันสองคันเงี้ยโอเคเราก็จะจอดตรงนี้เนี่ย
ก๊อกน้ำหักเลยฮะ
น้ำ
ให้ฟังหน่อยว่าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์อะไรครับ
อ่าพอดีกำลังนั่งนั่งอยู่ในบ้านนะ
ครับ
ได้ยินเสียงรถมันเบรกเอ๊ะเอ๊ะ แล้วมันมาจากทางเนี้ย วิ่งมาทางเนี้ยแล้วมันก็เลี้ยวรถมันก็เลี้ยว
ครับ
แล้วได้ยินรถเสียงโครมแล้วก็วิ่งออกมาดูเสียงเออาโวยวายกัน แล้วออกมาดูอ้าว เขาบอกว่า อ่าเขาเป็นเจ้าที่ตำรวจเขาว่าอย่างงี้
ครับ
อ่ามาจับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาพอดีเราไปทันเหตุการณ์พอดีเลย นั่นแหละแล้วรถมันก็เลยชนกันสามคันรวดเลย
รถเจ้าที่กี่คันครับ
อ่ารถเจ้าที่หนึ่งคัน
อืมแล้วรถคนร้าย
อ่ารถคนร้ายหนึ่งคันแล้วรถชาวบ้านอีกหนึ่งคันจอดอยู่จอดอยู่ตรงเนี้ย จอดอยู่ตรงนี้สองคัน ทุกทีเราก็จอดตรงนี้เนี่ยวันนั้นนึกไงรู้ไปจอดที่หนึ่ง วันนี้ไม่ได้จอดตรงนี้
อย่างนั้นก็โดนชนรถเราแน่นะ
ไม่งั้นก็เราก็โดนชนเต็มๆ เพราะเราจะจอดหลบร่มไง ช่วงนั้นน่ะ
ตำรวจล่อซื้อยาบ้าไงฮะ
อ่าตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่า ว่ามันล่อซื้อยาบ้าหรือเปล่านะแต่แต่แต่ที่เรารู้ว่าตำรวจมันก็บอกว่า อ่ามาล่อซื้อเออมาล่อซื้อเขา ก็เห็นเขา นั้นน่ะไม่มีอะไร
ครับผม นะ ชนท้ายเลยนะเห็นจากคลิปแล้ว
อ่าชนท้ายอ่ะตามตามตามในคลิปที่ชนท้ายมานะกระบะ
ครับ
คือตอนนั้นก็มีตำรวจอยู่แค่คนเดียวไม่มีใครแล้วเราก็วิ่งเข้าไปคนหนึ่ง วิ่งเข้าไปดู
ครับ
นั่น
แต่คนร้ายไม่ได้หนีนะจบ
ก็ไม่ได้หนีไม่หนีจับได้จับได้ล็อกตัวไว้ล็อกตัวไว้ได้ทัน ตำรวจล็อกตัวเองนะตำรวจเขาล็อกไว้
ครับผม